ณตอนนี้ที่ HARDWAREHOUSE เราเอาเข้ามามีตัวไหนบ้าง เพราะว่าโพนี่เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากในหลาย
ค่ะ
ๆ ที่
ใช่ ถูกต้อง
การจับของแคมป์เนี่ยของเขาเนี่ยจับได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพัน ปอนด์เลย
โอ้โฮคะ
อ๋อนี่พี่น้องพี่น้องเนี่ยแบบนี้ โอ้
อ่า เรียกว่าขายดีทุกเซตเลยถ้างานไม้นะคะ
นี่
จบที่โพนี่เลยนะคะ
มุมเขาฉาก ใช่ไหมเคยเจอกันบ้างไหมแคมป์จับชิ้นงานคุณภาพสูงจากสหรัฐอเมริกา วันนี้พี่ดนัยจะพามาดูกับแบรนด์โพนี่พร้อมแล้วตามพี่ดนัยไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE แล้วก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ดนัยจะพาพี่น้องมาดูแคมป์จับชิ้นงานของโพนี่ครับ และวันนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านนะครับ นั่นก็คือน้องอะไรครับผม
ค่ะ น้องดาวค่ะสวัสดีค่ะ
น้องดาวนะครับ น้องดาวคือผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่จะให้ข้อมูลของแบรนด์ของโพนี่นะครับ
ค่ะ
หรือว่าแคมป์จับชิ้นงานรุ่นนี้นี่เองโอเค
ค่ะ
น้องดาวครับ
ค่ะ
แคมป์จับชิ้นงานของโพนี่นี่เป็นแบรนด์ของอะไรครับ
อ่า เป็นแบรนด์ของอเมริกาค่ะยูเอสเอนั่นเองค่ะ
เป็นแบรนด์อเมริกา ยู เอส เอ
แล้วก็ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
ร้อยยี่สิบปีเลยเหรอ โอ้โห โคตรยาวนานมากเลย
ถูกต้องค่ะ โดยคุณป้าท่านหนึ่งนั่นเองค่ะใช่ค่ะ
คุณป้าท่านหนึ่งนั่นเอง อ๋อ อยู่ที่รัฐอะไรครับ รัฐอิลลินอยส์ป่ะจากที่พี่เคยได้ยินมา
ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอเคนี่คือแคมป์จัดชิ้นงานที่มีคุณภาพสูงนะฮะแล้วก็อายุของก่อการก่อตั้งบริษัทค่อนข้างที่จะยาวนาน
ค่ะ
มีมาตรฐานในยุโรปมากๆนะครับผม วันนี้พี่จะให้น้องดาวแนะนำว่า ณ ตอนนี้ที่ HARDWAREHOUSE เราเอาเข้ามามีตัวไหนบ้าง เพราะว่าโพนี่เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากในหลาย
ค่ะ
ๆ ที่
ใช่ ถูกต้อง
มีไม่กี่ที่เอง
ใช่ค่ะแล้วก็บอกเลยว่าตั้งแต่มาจำหน่ายอยู่ที่
ในประเทศไทย อือฮึ
HARDWAREHOUSE เนี่ย
อือฮึ
ขายดีมากๆเลย
ขายดีมาก ๆเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็สินค้าของเขาเนี่ยคุณภาพดีนะคะอย่างที่เราบอกว่าเป็นแบรนด์ของอเมริกานั่นเองค่ะ
โอเค คุณภาพดี นะฮะ เป็นแบรนด์ของอเมริกา
ใช่ค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลที่ผมดูเบื้องต้นนะครับ การการจับของแคมป์เนี่ยของเขาเนี่ยจับได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพัน ปอนด์เลย
โอ้โฮ ใช่เยอะ
ใช่ไหม
มากๆ ถูกต้องค่ะ
เออเพราะว่าเพราะว่าจากที่ผมดูข้อมูลเบื้องต้นมานะครับ แต่ว่าข้อมูลลึกๆเดี๋ยวให้น้องดาวเป็นคนแนะนำให้ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวตามพี่น้องดาวไปดูเลยครับ โอเคครับน้องดาว แล้วมีสินค้าของแบรนด์โพนี่ตัวไหนบ้างที่เรานำเข้ามาครับผมแนะนำหน่อยได้ไหม
ค่ะ โอ้โฮเรามีแบบหลากหลายรุ่นเลยนะคะอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวมาชมก่อนรุ่นแรกนะคะตัวนี้จะเป็นแคมป์จับชิ้นงานนะคะที่มีขนาดเล็กเนาะนะคะรูปทรงของเขาเนี่ยเรียกว่ากระทัดรัดมากถูกต้องนะคะ
ครับผม อ่า ขนาดเล็ก กระทัดรัด
แล้วก็
มีมีหลายไซส์หน้าตาคล้ายๆกัน
มีหลายไซส์ถูกต้องนะคะ
อ๋อ
มีถึงสาม ไซส์ สาม ขนาด อ่ะ สี่ ไซส์ พูดผิดนะมีเยอะ
สี่ไซส์ อ่าฮะ
มีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยดูแข็งแรงมากนะคะ
แต่พี่น้องเห็นไหม ผมเมื่อกี้ผมลองบิดแล้วนะเนี่ย
ใช่
เวลาทำงานโคตรง่ายเลย เนี่ยแค่กดตรงเนี้ย
แค่กดใช่ค่ะ
แล้วก็เด้งออกมาเลย เวลาเรากดเข้าไป อยู่เลย ตัวนี้แน่น
ใช่
เรียบร้อย เวลาผ่อนคลายกดแค่เนี้ย คือเขาออกแบบวัสดุมาค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็พลาสติกมันนุ่มด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ป้องกันแบบว่าเวลามือเราเปียกอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
กันลื่นกันอะไรด้วย
อ่าฮะ กันลื่นได้ด้วยใช่เออ
ใช่ค่ะ
นี่เพิ่งสังเกตนี่พี่น้องดูดิ เนี่ย มันเป็นพลาสติกกันลื่น ผมว่ามันค่อนค่อนข้างที่ออกแบบได้ดีมากๆนะครับโอเคแล้วมีรุ่นไหนอีกครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นแคมป์สปริงนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะมาแบบยกเซตเลย
อ๋อยกเซต
อ่า ตัวนี้จะเป็นงานแบบงานเบาๆนะคะก็คือช่วยจับ
อ๋องานเบาๆนี่นะ
จับชิ้นงานให้เข้าหากันนะคะ
อ๋อนี่นี่นี่เป็นแคปสปริงสไตล์แบบนี้
อ่า ก็คือช่วยจับทั้งสี่มุมอะไรประมาณนี้นะคะเวลาเราจะตัดชิ้นงานนะคะ
อ๋อโอเค แต่ว่าพี่พี่เห็นมันมีสองไซส์อยู่ข้างในเนาะ
อ่า ถูกต้องค่ะ
อ๋อนี่นะพี่น้องมันมีสองไซส์
เรามีสองไซส์
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยหนึ่ง บาทค่ะ ราคาสมาชิก
ห้าร้อยหนึ่งบาทนี่คือราคาสมาชิก
ถูกต้องค่ะ
ต้องสมัครสมาชิก
ต้องสมัครสมาชิกด้วยนะคะสมัครง่ายๆมากเลยนะคะฟรีด้วยนะคะ
อ่าฮะ ฟรีไหม โอเค
แล้วก็สมัครได้ทุกๆสาขาใช้งานได้ตลอดชีพ
แล้วตอนนี้สมัครสมาชิกของ Hardware House เห็นบอกว่ามีรุ่นรับทีวีด้วย
ค่ะ โอ้โห
ภายในสามเดือนเขาจับครั้งหนึ่ง
ก็คือ สาม เดือนสมัครสมาชิกแล้วสมัครฟรีด้วย
ใช่
แล้วก็ลุ้นรับ
ใช่ครับ ลุ้นรับทีวีด้วย
โอ้โห
อ๋อ
นะคะ บอกเลยว่า
แวะไปแวะไปสมัครนะที่สาขาไหนใกล้สาขาไหนไปสมัครสาขานั้น
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ
โอเคมาต่อไปตัวไหนครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแคมป์
แคมป์
อ่า จับงานไม้ก็คือจับให้ชนกันนะคะ
อ๋อตัวนี้พี่เห็น อ๋อตัวนี้พี่เห็นจับในงานไม้แล้วจับในโต๊ะไหมหรือคนละแบบ
อ่า คนละแบบนะคะถ้าจับโต๊ะจะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ
คนละแบบนะ อ๋อนี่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 พี่น้องเนี่ยมันจับงานไม้แบบนี้
อ่าจะมีรูปบอกเลยนะคะ
นี่นี่จับงานไม้แบบนี้นะฮะตัวสินค้าเป็นแบบนี้ก็คือใช้การหมุนตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ บาทค่ะ ราคาสมาชิกค่ะ
ห้าร้อยสิบสี่บาทราคาสมาชิกถือว่าราคาไม่แรงนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ราคามีกี่ไซส์
มีสองแบบ อ่ะมีสองไซส์นะคะ
อ๋อมัน มันคือมันคือต่างกันยังไง
อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นจับโต๊ะนั่นเองนะคะ
อ่าอธิบายสิ
จับโต๊ะไม้นะคะ
ตัวนี้จับโต๊ะไม้อ่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าตัวนี้จับไม้เข้าหากัน
อ่า ใช่
ส่วนตัวนี้จับโต๊ะกลมโต๊ะไม้
ใช่ค่ะ ก็คือใช้ได้แบบ
โอเค
เขาเรียกว่าหลายลักษณะรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกลม
หลายลักษณะ
เป็นเหลี่ยม อะไรเงี้ย ก็คือจะใช้ได้หมดเลย
คือถ้าเป็นงานไม้มาที่โพนี่คือจบเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีหลายแบบมาก
โอ้โห สุดยอด
วันนี้เรายกมาแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
สุดยอดสุดยอด อืมอ่ะแล้วมีอะไร
ค่ะ แล้วก็เซตนี้นะคะ เซตสุดคุ้มนะ จะเป็นแคมจับชิ้นงาน
อ๋อ
สี่ นิ้วนะคะได้ถึงสาม
ก็คือตัวนี้ตัวนี้
ตัวเลย
ก็คือตัวนี้นะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นไซส์อ่าเซ็ตเนาะ
อ่าใช่ค่ะ สี่นิ้ว ใช่ เป็นเซตนะคะ
อ๋อเป็นเซ็ต
จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมา
ราคาราคา
อ่า ราคาจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด บาทค่ะ
หกร้อยแปดสิบบาทแปดสิบ
แปดสิบเอ็ด บาท
หกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทสามชิ้น
ค่ะ ถูกต้อง
คุ้มมากๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตัวนี้เห็นไหมเนี่ย การจับนี่ของเขามีสเปคบอกหมดนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบปอนด์โอ้โห
ใช่
ถือว่าเยอะมากๆอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
มีตัวไหนอีกครับผม
อ่ะ แล้วก็แคมเข้ามุมอ่าตัวนี้ถูกต้อง
แคมเข้ามุม เฮ้ยตัวนี้พี่ไม่เคยเห็นเข้ามุมยังไงเอ่ย
ก็คือจะใช่
อ๋อนี่ใช่ไหม
เข้ามุมเข้าฉากนะคะ
อ๋อนี่พี่น้องพี่น้องเนี่ยแบบนี้ โอ้
อ่า เรียกว่าขายดีทุกเซตเลยถ้างานไม้นะคะจบที่โพนี่เลยนะคะแบรนด์จาก
นี่ เข้ามุมเข้าฉาก ใช่ไหม
ยู เอสเอนะคะหรืออเมริกานั่นเอง
แต่ตัวนี้ไม่ ตัวนี้ไม่ใช่เหล็กนะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเหมือนอลูมิเนียม
ถูกต้อง
เนี่ยเป็นอลูมิเนียมแต่น่าเป็นอลูมิเนียมเกรดดีนะเบาใช้งานได้ดี
ใช่ค่ะ
โอเคราคาครับ
ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
สองร้อยยี่สิบเก้าบาทช่างไม้มาจัดเลยมาจัดให้เร็วเลย
ถูกมากเลย ใช่แล้วค่ะ
โอเคมีขายทุก
ทุกสาขา
ที่ไหม ทุกสาขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น HARDWAREHOUSE สาขาบางนานะคะศรีราชา
โอ้โห บางนาศรีราชา
ระยองบ่อวิน
ระยอง บ่อวิน
อมตะนครนะคะ
อมตะนคร
เทพารักษ์ แล้วก็สาขาปราจีนบุรีค่ะ
อืม ปราจีนบุรีแล้วเรายังมีเติบโตอีกหลายสาขา
ถูกต้องค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยอยู่ใกล้ที่ไหนสามารถเลือกซื้อสินค้าที่นั่นได้เลยนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าเราเป็น HARDWAREHOUSE เหมือนกันนะคะ
ครับ
ราคาช่างจริงๆ ทุกชิ้นทุกวันด้วย
คือเข้ามาที่ HARDWAREHOUSE รับรองว่าได้ของแท้
ใช่ค่ะ ของแท้แน่นอน แล้วก็สินค้าเนี่ยทั่วทุกมุมโลกอยู่ที่นี่ที่เดียว
ราคาราคาเป็นธรรม อยู่ที่ HARDWAREHOUSE เลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องแบบว่าบินไปถึงต่างประเทศ ไม่ต้องจองตั๋วให้เสียเวลานะคะมาที่นี่ได้สินค้าครบทุกแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเลย
สุดยอด ขนาดนั้นเลย สุดยอดมากครับอ้าวมาต่อกันดีกว่า
อ่ะค่ะแล้วก็
พี่เห็นตัวเป็นผ้าใบ
ใช่เซตเนี้ยคือแบบว่าคุ้มมากเลยนะคะสามารถจับแบบว่าสี่มุมนะคะ
ครับเป็นไง เป็นยังไง
แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากถูกต้อง
ตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะพี่น้องแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะใช้ดี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าดูน่าจะง่ายเห็นบอกว่าใช้ในการหมุนหมายความว่าเราเราเอาเชือกนี้ออกมาใช่ไหมครับจับชิ้นงานเอาครอบชิ้นงานไว้แล้วก็หมุนให้มันรัด่
ใช
ให้มันแน่น
ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้โคตรดีมากมากตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยสี่สิบหก บาท
ห้าร้อยสี่สิบหกบาท
ใช่ค่ะ
คุ้มมากๆนะฮะอายุการใช้งานเนี่ยผมว่าหลายปีแน่ถ้าเป็นผ้าใบแบบนี้นะฮะมาตรฐานของ USA เรามั่นใจอยู่แล้วในยุโรปขายดีมากโอเค
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วมีตัวไหนอีกไหมมีตัวไหนอีกไหมของเขามีหลายตัวอยู่นะเนี่ย
อ่าถูกต้องนะคะก็จะเป็น
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นแคมป์งานไม้นะคะอันนี้จะเป็นเซตเลยนะคะ
อ่าว่ามา แคมป์งานไม้ เฮ้ยตัวนี้เห็นงานไม้เขานิยมใช้กัน
โอ้โหคุ้มมาก ใช่แล้วนะคะ
นี่เนี่ยเนี่ยพี่น้องตัวนี้นิยมใช้กันในงานไม้มากๆตัวนี้คือ
เป็น
ราคา
อ่า แคมป์จับชิ้นงานนะคะ
แคมป์จับชิ้นงานเป็นเซ็ต
เป็นเซตเลยสี่ชิ้นนะคะ
เซ็ตสี่ตัว
อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะแล้วก็แข็งแรงมาก
เก้าร้อยสี่สิบเก้าบาท ก็คือซื้อไปคือจับสี่มุมนั่นแหละเขาออกแบบมาให้เป็นเซตได้เลย
อ่า ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
ก็คือคุ้มมากๆนะพี่น้องโอ้โหเซตนี้น่าใช้
ค่ะ จะถูกกว่าซื้อเป็นชิ้นนะคะ
เซตนี้น่าใช้แวะไปซื้อกันโอเค
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
โอเคมากเลยนะครับถือว่าวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนไหมครับ
ค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะพี่
ครบถ้วนของแบรนด์โพนี่นะวันนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตขอบคุณน้องดาวมากที่ให้ข้อมูลกับพี่ดนัยขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้านะถ้าเกิดว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆในแผนกเครื่องมือช่างจะแนะนำให้น้องดาวมาช่วย present ให้อีกเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้กับพี่ดนัยที่พามาดูแคมป์จับชิ้นงานของแบรนด์โพนี่นะครับจาก USA น่าซื้อไหมครับสามารถหาเข้าไปซื้อได้แล้วนะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาเรามีประจำการที่ HARDWAREHOUSE นะครับหรือว่าท่านไหนสนใจหรือว่าไม่สะดวกเข้าไปที่ HARDWAREHOUSE นะครับเดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยเรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของทุกท่านเลยและก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยให้กำลังใจนิดนึงช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ